ไม้สายบุกที่โหดโหดโหดที่สุดของแต่ละค่ายนะครับลีหนิง Axforce เก้าสิบ Max Dragon นะครับ แล้วก็ Yonex Astrox เก้าสิบเก้า Pro วัสดุเนี่ยมาเกรดท็อปหมดทั้งสองตัวเลยเท่าที่จะมีได้เนี่ยสองตัวนี้อัดมาเต็มเรื่องรูปลักษณ์เนาะมันจะเริ่มมีความต่างของทั้งคู่แล้วจะชอบอะสองตัวนี้ชอบแน่นอนแต่ว่าถ้าถามว่าตัวไหนอะจะให้คะแนนตัวไหนมากกว่าเนี่ย
หากเพื่อนๆต้องการมาเรียนรู้และฝึกเบสิคแบดมินตันกับโค้ชมากประสบการณ์ และมาทำความรู้จักกับเพื่อนใหม่ที่จะคอย support และมีความสุขกับการตีแบดมินตันไปด้วยกัน มาพบกันได้ที่งานจองแคมป์ by Jongnow เปิดรับทั้งหนุ่มๆมือใหม่และมือประจำและสาวๆที่ต้องการตีแบดให้แข็งแรงและมี speed มากยิ่งขึ้น จองแคมป์ Lady แคมป์จัดสำหรับสาวๆโดยเฉพาะทั้งมือใหม่และมือประจำที่ต้องการเริ่มต้นและปรับ basic เฉพาะสำหรับผู้หญิง จองแคมป์ Special แคมป์รวบรัดหนึ่งวันกับโค้ชรับเชิญพิเศษ Exclusive พร้อมมาแชร์เทคนิคเด็ดๆ ที่สามารถนำไปปรับใช้ได้ในเกม ติดตามกิจกรรมได้ทุกช่องทางของ Jongnow หรือทักไลน์มาสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่ ไลน์ แอด แอทจองนาว
พี่เปอร์นะครับเดี๋ยววันนี้เรามารีวิวไม้สองตัวที่คนถามเข้ามาเยอะมากก็คือไม้สายบุกที่ว่าโหดโหดโหดที่สุดของแต่ละค่ายนะครับแต่วันนี้เรามีมาสองไม้มาเทียบกันก่อนก็คือตัวลีหนิง Axforce เก้าสิบ Max Dragon นะครับตัวนี้ แล้วก็ Yonex Astrox เก้าสิบเก้า Pro ตัวนี้คนก็รู้จักกันเยอะเนาะ เก้าสิบ Max Dragon นะก็ตัวนี้ก็ที่เห็นอยู่ใช้อยู่ก็คือโลเกนยูนะขาโหดอยู่แล้วตัวนี้ก็สมัยก่อนหลี่ซือเจี๋ยก็เคยใช้นะแล้วก็โมโมตะสองตัวนี้เป็นไม้หัวหนักนะก้านแข็งทั้งคู่อ่าแล้วเป็นสายบุกเรียกว่าสายบุกสุดของแต่ละค่ายเลยวัสดุเนี่ยเขาไม่ต้องพูดถึงก็คือแบบมาเกรดท็อปหมดทั้งสองตัวเลยเท่าที่จะมีได้เนี่ยสองตัวนี้อัดมาเต็มเพิ่มนิดนึงก็คือตัว เก้าสิบเก้า Pro เนี่ยมันจะมีสิ่งที่เขาเคลมมาว่ามันจะตบจิกกว่าตัวนี้นะตอน test เราคงได้ดูว่ามันมันจริงหรือเปล่าเดี๋ยวก่อนจะเริ่ม test นะครับสองตัวนี้จะขึ้นเอ็นขนาด ศูนย์จุดหกห้า มิลมาเหมือนกันนะครับตัวนี้ก็เป็น Li-Ning Number One ตัวนี้จะเป็นเอ่อ X-Bow หกสิบห้านะครับยี่สิบแปดปอนด์เท่ากันเอ็นตัวเกรดโปรของแต่ละค่ายนะครับแล้วก็เดี๋ยวมาดูกันว่าแต่ละลูกเรา test กันไปแล้วเป็นยังไงนะครับ สำหรับลูกเคาะที่ต้องใช้น้ำหนักมือนะครับลูกเคาะลูกตัดนะครับลูกฟันทั้งคู่เนี่ยพี่จะให้คะแนนที่เจ็ดเต็มสิบทั้งคู่เลยเท่ากันแต่ว่าถ้าไปเทียบกับพวกไม้สาย control เนี่ยก็อาจจะยังแบบให้น้ำหนักมือไม่ง่ายเท่านั้นนะครับเพราะว่ามันมีน้ำหนักที่หัวหน่อยมันให้ให้น้ำหนักมือยากสำหรับลูกดาดนะครับลูกดาดถ้าเทียบทั้งคู่เนี่ยเทียบกันเองเนี่ยก็คือว่าทั้งคู่เนี่ยจริงๆแล้วก็พอๆกันนะครับเพราะว่าไม้มันหัวหนักพอๆกันเวลากระแทกลูกไปเนี่ยลูกดาดเนี่ยคือแรงไม่แรงเลยแต่ว่าถ้าต้องดาดเร็วๆเนี่ยดาดเร็วๆเนี่ยทั้งสองตัวเนี่ยทั้งสองไม้ทั้งคู่เนี่ยก็ถือว่ายังสะบัดได้ช้าถ้าเทียบกับไม้พวกสาย control เนี่ยก็ถือว่าไม่เร็วนะแต่ว่าถ้าให้คะแนนเท่ากันเนี่ยสำหรับทั้งคู่ทั้งต้องเทียบกันเนี่ยก็ให้เท่ากันนะก็ให้สักเจ็ดเต็มสิบเท่ากันสำหรับลูกดาดสำหรับคนที่ไม่ได้แข็งแรงมากเนี่ยมันเร่งเร่งข้อมือยากไม้มันหนักเรื่องลูกรับเนาะมันจะเริ่มมีความต่างของทั้งคู่แล้วพี่จะชอบตัว เก้าสิบเก้า Pro มากกว่าเพราะว่าจะรู้สึกว่าตัวนี้มันดีดได้ได้ไกลกว่าสำหรับตัวพี่เองนะแต่ตัวนี้พี่จะรู้สึกว่ามันดีดได้ต้องใช้แรงแรงข้อมือเพิ่มขึ้นนะในการดีดถ้าจะให้ไปแบบให้ถึงหลังเนี่ยไกลๆอย่างเงี้ยนะเวลารับลูกตบเพราะว่าตัวนี้ก้านมันจะแข็งกว่าตัว เก้าสิบเก้า Pro เล็กน้อยก็เลยต้องออกแรงเยอะกว่าหน่อยแต่สำหรับคนแข็งแรงอ่ะก็อาจจะชอบตัวนี้ก็ได้คะแนนสำหรับลูกรับเนี่ยลูกรับกระแทกรับวางเนี่ยพี่จะให้ตัว เก้าสิบเก้า Pro เนี่ยตัวนี้ได้แปด เก้าสิบ Max Dragon ได้ เจ็ดจุดห้า แล้วก็ตัว เก้าสิบเก้า Pro ได้แปดแล้วก็ต่อไปเป็นลูกตบทั้งไม้ทั้งคู่เนี่ยมันเป็นไม้หัวหนักทั้งคู่นะครับเกมบุกจะทำได้ดีทั้งคู่คือไม่ใช่ดีนะดีธรรมดาคือดีมากทั้งคู่นะสำหรับคนที่ยิ่งเป็นสาย stroke แบบฟาดทั้งแขนนะคือจะชอบอะสองตัวนี้ชอบแน่นอนแต่ว่าถ้าถามว่าตัวไหนอะจะให้คะแนนตัวไหนมากกว่าเนี่ยพี่ก็ยังจะให้คะแนนตัว เก้าสิบเก้า Pro มากกว่ามากกว่าตัวนี้นิดนึงนะอันนี้นิดเดียวจริงๆก็คือว่า เก้าสิบเก้า Pro ได้เก้า เก้าสิบ Max Dragon ได้ แปดจุดห้า ที่พี่ให้คะแนนต่างกันนิดอย่างเดียวเลยคือว่าพี่จะรู้สึกว่าตัวนี้มันตบและจิกกว่าน่าจะเป็นตัวผลมาจากไอ้เทคโนโลยี เอ็น เอ็ม ดี ของเขาเนาะของ Yonex ทำให้รู้สึกว่ามันตบแล้วจิกกว่าแต่ไม่แน่ว่าถ้าเกิดใครมีแรงพลังข้อมือดีๆก็อาจจะชอบตัวนี้ก็ได้อาจจะบอกตัวนี้จิกกว่าก็ได้ก็ไม่แน่แต่ว่าสำหรับพี่เนี่ยตัวนี้จะให้คะแนนมากกว่าเพราะว่ามันตบจิกกว่าเท่านั้นเองความแรงเนี่ยคือใกล้เคียงกันมาก อ่าถ้าใครที่หาไม้ไม้ที่ตีง่ายๆเนาะเดี๋ยวเราก็เคยมีทำรีวิวกันไปแล้วเนาะก็สามารถเข้าไปดูที่ลิงก์นี้เลยนะครับถ้าชอบคลิปนี้นะครับช่วยกดไลค์กดแชร์และ Subscribe ด้วยนะครับกดนะ
กดนะ
โห ไม่ไหวอ่ะ ทำไมอ่ะมันเหนื่อยขนาดนั้นเลยเหรอ?